เทคนิคการจำกริยาพื้นฐานและการใช้ประโยค 4 รูปแบบ อันนี้ตัวอย่างสำหรับผู้ที่สนใจภาษาพม่า คนที่สนใจภาษาพม่า ก็เรียนได้ คนที่สนใจภาษาไทยก็เรียนได้ เรามาดูตัวอย่างเนาะ คำว่าชิ ชิ ชิเนี่ยแปลว่ามีก็ได้อยู่ก็ได้ ภาษาพม่าพูดว่าชิ สวัสดีครับคุณรินดินครับ ชิแปลว่ามีก็ได้แปลว่าอยู่ก็ได้นะ ประโยคบอกเล่าจะบอกว่าชีแด ชีแดภาษาไทยก็บอกว่ามี ถ้าถามว่า ชีลา ชีลาแปลว่ามีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ถ้าปฏิเสธว่าไม่มีมาชีบู มาชีบูไม่มี อันนี้สำหรับคนที่สนใจภาษาไทยแล้วก็เรียนได้ว่าชีภาษาไทยพูดว่ามี สวัสดีครับคุณตั้มครับ ภาษาพม่าพูดว่าชีภาษาไทยแปลว่ามีนะเราจะได้ทั้งสองภาษาเลย คนที่สนใจภาษาพม่าก็จะได้คำว่า ชีคนที่สนใจภาษาไทยก็จะได้คำว่ามีหรือว่าอยู่ คำกริยาอันนี้เป็นกริยาพื้นฐาน ถ้าเราจะบอกว่าประโยคบอกเล่าว่ามี ชีแด ภาษาพม่าต้องมีคำว่าแด ลงท้ายด้วยชีแดหรือว่าชีบาแด ชีบาแดแปลว่ามี ถ้าคำถามถามว่าชีลาชีตลามีไหมมีหรือเปล่า ถ้าปฏิเสธว่าไม่มีมาชีบู เราต้องฝึกเป็นแบบนี้ คำคำหนึ่งกริยาคำหนึ่ง ให้ออกมาสี่รูปแบบ รูปแบบ บอกเล่า คำถามปฏิเสธ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้ สำหรับคนที่อยากเรียนภาษาไทยคำว่ามีหรือคำว่าอยู่ ภาษาพม่าคำว่าชีเนี่ยนะแปลว่ามีหรือว่าแปลว่าอยู่ ประโยคบอกเล่าชีแดชีบาแด แปลว่ามี ประโยคคำถามชีลาชีตลามีไหมมีหรือเปล่าปฏิเสธมาชีบูไม่มี มีอะไรสมมติว่าเราจะเติมไปสักอย่าง มีน้ำไหมมีน้ำไหมแบบเนี้ย คำถามถามว่ามีน้ำไหมใช่ไหม มีน้ำไหมก็เยชิลา สวัสดีครับคุณนานๆครับ เยชิลา ถ้าไม่มีมาชีบูเยมาชีบู แล้วก็เอาคำนามมาแทนแล้วก็ถามได้ กรณีคำว่ามีบางครั้งเนี่ยมันแปลว่ามีในภาษาไทยสมมุติว่าเราโทรหาคนนี้คนนี้อยู่ไหม ชีลา สมมติว่าคุณเชอรี่อยู่ไหมคุณเชอรี่อยู่ไหม เชอรี่ชีลา คุณเชอรี่ไม่อยู่เชอรี่มาชีบู ประมาณนี้ เราต้องไปประยุกต์ใช้เอา เรามาดูคำที่สองคำว่าตัว ตัวแปลว่าไปภาษาไทยบอกว่าไปภาษาพม่าบอกว่าตัว ประโยคบอกเล่าว่าไปภาษาไทยนี่ไปอย่างเดียวภาษาพม่าจะพูดว่า ตัวแด ตัวแดหรือว่าตัวบาแด แต่เราถามมันเป็นคำถามไปไหม ไปหรือเปล่า ตัวลา ตัวลาตัวตะลาตัวลา ปฏิเสธว่าไม่ไป มาตัวบู มาตัวบู ตัวแปลว่าไป ตัวแด ก็แปลว่าไปเหมือนกันเนี่ยประโยคบอกเล่าเนี่ยต้องลงท้ายคำว่าแด ถ้าคำถามตัวลาตัวตะลาไปไหมไปหรือเปล่า ไม่ไปมาตัวบู มาตัวบูอันนี้จะเพิ่มมาประโยค ประโยคเชิญชวนหรือว่าขอร้องจะมีคำว่า ตัวป่า สังเกตคำว่าป่าตัวป่า แปลว่า เชิญชวนประโยคบอกเล่าประโยคเชิญชวน ไม่เหมือนคำข้างบนที่ว่าแด่ลาบูไม่เหมือนนะอันนี้เป็นป่า ภาษาพม่าเราต้องจำแบบนี้จำคำลงท้ายถ้าลงท้ายคำว่าแด่บาแต่เนี่ยคือบอกเล่า ถ้าลงท้ายคำว่าลาแต่ลาแปลว่าคำถาม ถ้าลงท้ายคำว่าบูมาบูคือไม่เป็นปฏิเสธแต่ถ้าลงท้ายคำว่าป่า ประโยคที่เชิญชวน เชิญชวนยังไงถึงว่าชวนเราชวนเติมน้ำ เยเต้าบา เยเต้าบาอะไรแบบเนี้ย เชิญเขามาก็ลาบา ลาบา อันนี้ตัวอย่างคำกริยาพื้นฐาน ถ้าเราเรียนแบบนี้เราจะได้ทั้งคนที่อยากเรียนภาษาไทยก็จะได้ภาษาไทยคนที่อยากเรียนภาษาพม่าก็ได้ภาษาพม่าทั้งสองอย่าง อันนี้ตัวอย่างกริยาพื้นฐานนะครับ ตอนนี้เรามาดูต่อคำ เมื่อกี้เราเรียนคำว่าชิ กับตัว สองคำได้ไปแล้วสองคำนะวันนี้ตอนนี้เรามาดูคำว่าลา ลาภาษาไทยแปลว่ามา มา ประโยคบอกเล่าต้องพูดว่าลาแดลาแดมา ถ้าคำถาม ลาลา ลาลาลาตะลามาไหมมาหรือเปล่า ถ้าไม่มา มาลาบู มาลาบูแต่ถ้ามาเถอะหรือว่าเราเชิญเขามาต้องพูดว่าลาบา ลาบา อันนี้คนที่อยากเรียนภาษาไทยเราจะได้คำว่าลาแปลว่ามา คนที่อยากเรียนภาษาพม่า คำมาก็แปลว่าลา เราเรียนกลับไปกลับมาแบบนี้จะได้ตั้งสองฝ่าย คนที่อยากเรียนภาษาไทยก็จะได้ภาษาไทยคนที่อยากเรียนภาษาพม่าก็ได้ภาษาพม่า คำว่ามาแปลว่าอะไรแปลว่าลาคำว่าลาแปลว่าอะไรลาแปลว่ามา ลาแดลาแดก็ภาษาไทยก็มา มาไหมมาหรือเปล่า ลาลาลาแต่ลา ไม่มามาลาบู มาเถอะลาบา ถ้าเราเชิญชวนแบบนี้ต้องลงท้ายคำว่า ป่าลาบา กริยาต่อไปคำว่ากิน กินก็คือซา ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าคือซาแต่ซาแต่แปลว่ากิน ถามว่ากินไหมซาลาหรือว่าซาแต่ลา ปฏิเสธว่าไม่กิน มาซาบูมาซาบู เชิญกิน หรือว่ากินเถอะซาบา ประมาณนี้นะนี่เราเรียนไป กริยาสี่คำนั่นแหละคำแรกคือชิแปลว่ามี หรือว่าอยู่คำที่สองแปลว่าตัว คำที่สองตัวแปลว่าไป คำที่สามลาแปลว่ามา คำที่สี่ซาแปลว่ากิน แล้วก็มาแต่งเป็นสามรูปแบบ ประโยคบอกเล่าพูดยังไงลาแด มาถ้าไม่มาก็มาลาบู ถ้ามาไหม ลาลาลาแต่ลา ถ้าเชิญมา ลาบา อย่าเป็นสามสี่รูปแบบนะ ซาก็กิน กินซาแด กินไหมซาลา ปฏิเสธว่าไม่กินมาซาบู เชิญกินซาบา ให้สังเกตว่าภาษาพม่าจะเปลี่ยนคำลงท้ายเรื่อยๆ เปลี่ยนคำลงท้ายความหมายก็เปลี่ยน เราจะเรียนกลับไปกลับมาแบบนี้คน จะได้ทั้งภาษาไทยภาษาพม่า พอจะจำได้ไหมครับคำที่หนึ่งคำว่า มีหรือว่าอยู่ภาษาพม่าพูดว่าชิ คำที่สองคำว่าไป ภาษาพม่าพูดว่าตัว คำที่สามคำว่ามา ภาษาพม่าพูดว่าลา คำที่สี่คำว่ากินภาษาพม่าพูดว่าซา ถ้าเราจำคำศัพท์ของคำกริยาแล้วเราก็มาสร้างประโยค ประโยคบอกเล่าพูดยังไง สมมติว่ามีอยู่ก็ชีแด ถามว่ามีไหม ชีลาชีตลาไม่มีมาชีบู แต่เราจะบอกว่าไปตัวแด ไปไหมตัวแต่ลา ไม่ไปมาตัวบู ไปเถอะตัวบา มาคำว่ามามาก็คือลา ถ้าเป็นประโยคก็ลาแด มาหรือเปล่ามาไหมลาลา ไม่มามาลาบู มาเถอะลาบา ซาก็คือกิน ถ้าเป็นประโยคก็ซาแดต้องมีคำลงท้ายนะ คำถามคือซาลา ไม่กินมาซาบู เชิญกินซาบา ลงท้ายคำลงท้ายอย่างเดียวนะครับ